คำว่ากลัวในภาษาสวีเดนสามารถพูดได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือเราจะบอกว่าเรากลัวสิ่งไหน กลัวอะไร เราจะใช้คำว่า rädd för แล้วก็เป็นคำนามคำนั้นเลย เช่น กลัวหมา กลัวผี ยกตัวอย่างเช่น เราจะบอกว่า ฉันกลัวผี เราก็บอกว่า Jag är rädd för spöken. Jag är rädd för spöken. Jag är rädd för spöken. ฉันกลัวผี หรือถ้าเป็นกลัวหมาอาจจะเป็นเด็กๆเคยโดนหมากัดบ่อยครูวิเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เป็น Jag är rädd för hundar. ฉันกลัวหมา ถ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นการกลัวว่าจะทำอะไรนะคะ กลัวว่าจะต้องทำอะไรผิด ก็จะเป็น rädd för att แล้วก็เป็นคำกริยานะคะ เช่น Jag är rädd för att göra fel. Jag är rädd för att göra fel. ฉันกลัวที่จะทำอะไรผิด หรือถ้าเราจะบอกว่าฉันกลัวที่จะต้องเปลี่ยนงาน Jag är rädd för att byta jobb. Jag är rädd för att byta jobb. ลองเอาไปใช้ดูค่ะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าจะใช้ยังไงนะคะ หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ค่ะ 1,000 วลีประโยคจะเป็นภาษาสวีเดน เริ่มต้นเรียนรู้ภาษาสวีเดน คนที่ยังพูดคำศัพท์เป็นคำๆอยู่ เล่มนี้เหมาะกับคุณมากๆจริงๆนะคะ ลองเอาไปใช้เป็นคู่มือในการช่วยให้คุณกล้าพูดภาษาสวีเดนมากขึ้น หลายคนสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไปแล้วบอกว่าอ่านง่าย มีคำอ่านคำแปลให้เรียบร้อย อยากได้ทักที่ใต้โพสต์นี้และเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ